คันนี้ก็อีกหนึ่งคันนะครับ อาการเปิดแอร์รอบตก ใส่เกียร์รอบตก ก็จบกันไป หลังจากที่ทำกับผมไปแล้วก็มีอาการดับก็ มาจัดคอยล์แยกครับ จัดคอยล์แยก เปลี่ยนสายหัวเทียน เปลี่ยน หัวเทียน จัดชุดคอยล์แยก แล้วก็ที่ทำกับผมไปก็นี่นะครับ แวคคัมเต็มระบบนะครับ คันนี้ ตัวที่หนึ่งตัวนี้นะครับ ตัวที่สอง ตัวที่สาม ใช้อยู่ สองตัวหลักๆ แต่ สองตัวก็พอแล้ว นะครับ อันนี้ก็เปลี่ยนแมปไปนะครับ ตัวสั่งจ่ายน้ำมัน มีเปลี่ยนสายหัวเทียนกับหัวเทียน เปลี่ยน คอยล์แยกจัดชุดแวคคัม จบนะครับคันนี้ รายละเอียดเดี๋ยวให้ลูกค้าเก็บทีหลังอีกทีรายการเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวมาดู รอบเดินเบากัน ตอนนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องเปิดแอร์ไว้อยู่ อันนี้สตาร์ทเครื่องไว้อยู่นะครับ สตาร์ทเครื่องรอบก็นิ่งได้ประมาณนี้เลยนะครับ แอร์ทำ คันนี้ไม่มีกล่องหน่วงนะครับ มันจะกระชากลงมานิดนึง แต่ก็โอเคนะครับ รอบนิ่งนะครับ รอบนิ่งเข้าเกียร์ รอบก็อยู่900นะครับ เข้าเกียร์ รอบอยู่900แอร์ยังไม่ทำนะครับ แอร์ทำ อยู่ประมาณนี้เลยนะครับ นิ่งได้ประมาณนี้แหละ ตบเกียร์ว่าง เข้าเกียร์ถอยก็อยู่900รอบก็อยู่ประมาณนี้ ปิดแอร์ ก็อยู่900ดับเครื่อง สตาร์ทใหม่ รอบอยู่ 1,000 เข้าเกียร์ รอบอยู่ 900 เปิดแอร์ รอบอยู่ 900 โอเคนะครับ รถไม่มีดับแน่นอน รับประกันการติดตั้งให้ลูกค้าได้ มาไล่ระบบกันดูครับ คุณจะไล่แบบไหน อยากจบ แบบว่าใช้ยาวๆ ลืมๆกันไป